มีคำถามถามมาเยอะว่าทำไมโค้ชปูแน่นดูหุ่นเพรียว ดู lean แล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้น เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกวิธีการแบบละเอียดให้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาตอบคำถามให้กับคนเยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะมากๆจริงๆครับ ที่ถามว่าทำไมโค้ชปูแน่นช่วงนี้ดูตัวเล็กลงดูเพรียวลงดู lean แล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็คือดูตัวใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบเดินตัวใหญ่ๆเดินไปมาในยิมอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ตอนนี้ทำไมดูเพรียวดูสมส่วนแล้วก็ดู lean กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันต้องทำอย่างไรนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนกับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Homefittools มีอุปกรณ์ที่คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ และพิมพ์ว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Homefittools คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Homefittools ครับผมสำหรับผมนะครับ Homefittools ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Homefittools ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับมาทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการอย่างละเอียดว่า ผมปรับองค์ประกอบร่างกายลงมาให้มันเป็นทรงแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ใครๆก็ตามนะครับที่เป็นแฟนช่อง Six Pack Project หรือว่าเคยเห็นหน้าผมมาก่อนนะครับ ตัวของผมเนี่ยนะครับน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบ กิโลนะผมมาตลอดนะครับ คือจะน้ำหนักอยู่แถวๆนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็พอถึงช่วงที่จะ diet ใช่ไหมครับผมก็จะลดน้ำหนักลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ประมาณนี้นะครับผมเต็มที่คือ เจ็ดสิบสี่ นะครับเพื่อทำการประกวดครับผมก็จะแบบหนาๆนะครับ lean ๆอยู่เงี้ยนะครับอยู่พักใหญ่ๆอยู่หลายปีอยู่ครับผมเนื่องจากว่าผมเป็นสายประกวดครับแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งครับผมผมรู้สึกว่าอิ่มตัวกับการแข่งขันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าแบบเอ้ยผมได้ถ้วยรางวัลมาเยอะมากพอแล้วแล้วผมค่อนข้างเข้าใจแล้วว่าเออการแข่งขันเนี้ยมันต้องเตรียมตัวยังไงมันต้องมีบริบทในการดูแลตัวเองอย่างไร แล้วก็การใช้ยงใช้ยาการ diet การอะไรพวกนี้นะผมมันต้องทำอย่างไรคือศึกษามาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ต้องการที่จะเปลี่ยนสายจากสายเพาะกายเนี่ยนะครับผมไปสู่การเป็นสายสุขภาพนะครับคือสนใจเรื่องของสุขภาพมากกว่าแล้วแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมสนใจเรื่องของความมีอายุยืนด้วยคือแบบผมไม่อยากตายเร็วโอเคไหมครับการแข่งขันเพาะกายเนี่ยมันต้องแลกหลายอย่างครับผมครับซึ่งบอกเลยว่า คือก็อยากที่จะเลิกมาสักพักแล้วแหละนะครับแต่ว่าคือก็อยากที่จะลองทำไปให้สุดดูว่าตัวเองเนี่ยจะสุดที่ได้ที่ตรงไหนนะผมครับพบว่าก่อนที่ผมจะเลิกงานสุดท้ายเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพค่อนข้างเยอะจากการใช้ยานะครับผมผมก็เลยต้องเลิกต้องบอกพูดกันตามตรงเลยตรงนี้นะครับผมก็หันมาดูแลเรื่องของสุขภาพจริงจังนะครับทีนี้นะครับผมพอผมเลิกแข่งขันเพาะกายครับจากเดิมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัมครับน้ำหนักของผมเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ลงมาต่ำสุดคือ เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม นี่คือเป็นการที่แบบผมยอมสูญเสีย mass ไปค่อนข้างเยอะมากๆเลย ส่วนหนึ่งครับผมเนื่องจากว่าผมไปทำหน้ามาข้อที่หนึ่งเลยครับสองคือไปสักมาครับ ผมเนี่ยก็ต้องห่างหายจากการฝึกไปสักพักหนึ่งครับผมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมระบบการ diet ระบบการควบคุมอาหาร ยังคงมีการกำหนดไว้อยู่เหมือนเดิมครับผมไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ระบบการ diet ของผมเป็นอย่างนี้ครับผมคือผมใช้ fasting เป็นเครื่องมือนะครับผมในช่วงที่ผมทำการปรับองค์ประกอบร่างกายคือส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าการทำ fasting เนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันทำให้ผมเนี่ยนะครับสามารถยังคงทำงานได้อยู่ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนไป เครียดว่าจะต้องไปหาอาหารกินในเวลานั้น เวลานี้ต้องกินมื้อเช้านะต้องกินมื้อกลางวันนะคือผมแค่อด ผมแค่อดนะครับ ผมก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องของ body fat ได้แล้วนะครับผมผมจะไม่มีทางไหลขึ้นแน่สำหรับตัวของ body fat นะครับที่สำคัญคือผมจะ lean ลงด้วยซ้ำเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำ fasting แบบยาวนะครับ ซึ่งระบบการทำ fasting ที่ผมใช้นะครับผมคืออยู่ที่ สิบแปด หก ยี่สิบสี่ ในบางครั้งคือ ยี่สิบสาม หนึ่ง คือผมจะหมุนอยู่ สาม อย่างนี้นะผมคือ สิบแปด หก ยี่สิบทับสี่ ยี่สิบสามทับหนึ่งครับผมแล้วแต่วันว่าวันนั้นยุ่งมากยุ่งน้อยนะครับผมจะไม่ยึดติดกับกับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมผมก็จะหมุนหมุนหมุนเอานะครับซึ่งช่วงเวลาที่ผมกินก็คือจะเป็นช่วงท้ายของวันนะครับช่วงกลางคืนแล้วแหละนะครับประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มหรือสามทุ่มถึงสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับผมคือจะอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับการกินอาหาร ซึ่งการกินโปรตีนของผมนะครับก็ผมกินโปรตีนน้อยลงนะครับจะเดิมกินน้ำหนักตัวเนี่ยคูณ สองจุดสี่ สองจุดห้า เนี่ยนะครับผมคือกินน้อยลงมาเนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่น้ำหนักตัวคูณ หนึ่งจุดห้า ถึงคูณ สองเท่านั้นเอง คือกินโปรตีนน้อยนะครับผมกินโปรตีนไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับหลังๆมานี้นะครับแล้วก็ต่อมาคือการกินคาร์โบไฮเดรตนะครับผมผมกินตัวของคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ low นะครับ to moderate คือกินต่ำถึงปานกลางครับ คือผมไม่ได้แบบพยายามอัดข้าวแล้วสมัยก่อนผมจะอัดข้าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณโลกว่าๆนะครับผมประมาณกิโลหนึ่งหรือกิโลสองขีดประมาณนี้นะครับ เพื่อทำ bulking คือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นไปครับ ยิ่งมีมวลกล้ามเนื้อเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ เวลาที่เรา cutting หรือว่าเวลาที่เรา lean ลงมาครับผมเพื่อทำการประกวดเนี่ยมันก็ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งคมชัดมากขึ้นเท่านั้นครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องของการแข่งขันแล้ว ดังนั้น คือผมไม่จำเป็นต้องกินโปรตีนสูงขนาดนั้นแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็ปรับปริมาณโปรตีนลงมานะครับผมให้เหมาะสมกับร่างกายของผมที่ผมเป็นอยู่ณขณะนี้ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือปริมาณของการกิน carb นะครับผมก็กินอยู่ที่ปริมาณที่ไม่เยอะนะครับผมคือกินเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน สามถึงสี่ ถ้วยนะครับสาม สี่ถ้วยนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะสี่ถ้วยนี่อยู่อยู่ที่ประมาณ หกร้อย กรัมนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กรัมต่อวันนะครับ อันนี้คือเป็นปริมาณที่ผมรู้สึก happy กับการกินที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของไขมันผมจะกินไขมันต่ำนะผมคือกินไขมันเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ ไม่ได้นับอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วใช้วิธีการกะด้วยสายตา เพราะว่าผม diet มานานแล้ว ผมอยู่ในวงการเพาะกายเนี่ยมา ประมาณ ห้าหก ปีนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็จะเป็นคนที่แบบดูเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของการ diet ส่วนตัวนะครับดังนั้นผมก็จะค่อนข้างแม่นว่าแบบเออเนื้อสัตว์ผมจะต้องกินปริมาณเท่าไหร่ข้าวต้องกินเท่าไหร่แล้วก็ไขมันเนี่ยมองจากสายตาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่กรัมอะไรเงี้ยนะผมอันนี้คือผมจะดูออกนะครับแล้วก็ระบบการฝึก weight training ครับผมนะครับคือปัจจุบันผมไม่ได้ยกหนักแบบบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้ว ไม่ยกหนักในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่าไม่ฝึกหนักนะครับผมยังคงฝึกหนักเหมือนเดิม ผมยังคง train to failure เหมือนเดิม ผมยังคงเข้มข้นแล้วก็จริงจังกับการฝึกเหมือนเดิม แต่ผมไม่ได้ใช้น้ำหนักเยอะมากๆอีกต่อไปแล้ว ผมไม่ได้ bench press เป็นร้อยกิโลแล้ว ผมไม่ได้ squat เป็นแบบ ร้อยยี่สิบ โล ร้อยห้าสิบ โล ไม่ใช่แล้วครับผมนะครับ ผมไม่มีการยกหนักอีกแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะหันไปหาการฝึกแบบ high volume training ซึ่งเป็นส่วนใหญ่คือฝึกจำนวนครั้งเยอะ ฝึกจำนวนเซตเยอะนะครับผมพักสั้นพวกนี้นะครับจะเป็นระบบการฝึกที่ผมมักใช้ครับผมเนื่องจากว่าผมไม่มีเวลาในการ cardio นะครับดังนั้นผมจะใช้เรื่องตัวของ volume เนี่ยนะครับผมเข้ามาช่วยทำให้ผมสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะ แล้วก็ยังคงสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของผมมีความสมส่วนอยู่ได้นะครับและที่สำคัญคือพูดถึงเรื่องของความสมส่วนของกล้ามเนื้อครับผมเป็นคนที่ฝึกระบบ weight training แบบไม่ใช่ bro split ผมไม่แยกชิ้นนะครับผมมักจะฝึกแบบ push pull legs หรือ full body training เป็นประจำนะครับ หรือถ้าว่าแย่ที่สุด ผมจะจับคู่กล้ามเนื้อเช่น อกคู่กับ bicep หลังคู่กับ tricep จะเล่นเป็นพวก agonist antagonist คือเล่นมัดตรงข้ามกันพวกนี้ครับผม คือผมมักจะใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับในการปั้นหุ่น คือต้องบอกก่อนว่าจุดเด่นของผมเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยเพาะกายมาแล้ว คือผมเป็นนักเพาะกายที่มีจุดเด่นในเรื่องของความสมส่วนนะครับไหล่กับอกกับปีกนะครับมันรับกันทั้งหมดนะผมคือเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนที่หุ่นค่อนข้างสมส่วนอยู่แล้วสำหรับนักเพาะกายในรุ่น Athletic Physique นะครับซึ่งเขาจะมองเรื่องของความสมส่วนตรงนี้นะครับผม ดังนั้นครับระบบการฝึกเดิมของผมเนี่ยนะครับมันเอื้อต่อความสมส่วนอยู่แล้ว ปัจจุบันผมก็ยังคงฝึกในรูปแบบของความสมส่วนเหมือนเดิม ผมไม่ได้อยากเป็นคนที่แบบมีไหล่ใหญ่ล้น หรืออกใหญ่ล้นหรือหลังบานอะไรเงี้ยไม่ใช่เลย ผมต้องการความสมส่วนส่วนหนึ่งเลยครับเนื่องจากว่าตัวผมไม่สูงนะครับผมสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าผมแบบเป็นคนที่แบบโอ้โหไอ้นู่นไอ้นี่ใหญ่เกินใหญ่เวอร์อย่างเงี้ยครับผมจะดูตัน คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบให้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะสามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ทำผมเลือกที่จะแบบให้มันมีความเป็น symmetry มากกว่า คือมีความสมส่วนมากกว่า นี่คือเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผม ทีนี้นะครับพอพูดถึงเรื่องของการฝึกฝึก weight training เนี่ยนะครับ จะไม่พูดเรื่องของการฝึก cardio เนี่ยก็คือไม่ได้เลยครับผมนะครับ cardio ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยฝึกนะครับ ผมฝึก cardio น้อยมากครับ ถ้าพูดถึงเป็นจำนวนครั้งต่อเดือนเนี่ย คือผมฝึก cardio เนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือน ถ้าเกิดว่าผมมีเวลานะนะครับ โดย cardio เนี่ยผมจะฝึกอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะผมคือผมไม่ได้ฝึก cardio นะครับ ผมจะใช้การฝึก weight training นะครับ เป็นตัวหลักนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของรูปร่างของผม เพราะฉะนั้นครับถ้ามองถึงภาพรวมของตัวของโปรแกรมของผมนะครับผมจากการที่แบบผมเดิมเนี่ยหนักอยู่ที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ นะครับ ลงมาที่ แปดสิบ กิโลกรัมตรงนี้นะครับผม ก็คือสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้เนาะนะครับ ก็คืออกนะครับ หัวไหล่ แขนนะครับผม มันรับกันนะครับ มันมีความสมส่วนนะครับ ตัวผมเล็กลงใช่นะครับ แต่ว่าตัวของ body fat ของผมเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึงเรื่องของ shape ของรูปร่างนะครับผมคือ upper body กับ lower body นะครับผมคือข้างบนกับข้างล่างของผมเนี่ยมันรับกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเรื่องของความสมส่วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือโค้ชปูแน่นเป็นคนที่สมส่วนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องของการ diet ก็ตอนนี้นะครับผมทำ fasting แทบจะเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์แล้วนะครับถึงแม้ว่าผมจะเป็นคน against นะคือหมายถึงว่าผมเป็นคนที่ไม่โอเคกับการที่จะให้นักเรียนนะผมเป็นเป็นสายแบบ fasting แบบทั้งชีวิตไม่ใช่เลย แต่ด้วยงานต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วยงานนะครับผมด้วยไลฟ์สไตล์ของผมนะครับผมไม่สามารถที่จะแบบกินมื้อเช้ามื้อกลางวันได้นะครับผมแบบจะต้องแบบไปทำงานผมต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนะครับในช่วงระหว่างวันดังนั้น ผมก็จะทิ้งช่วงไม่กินนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าแบบจะต้องหาสารอาหารอันนู้นอันนี้มากินอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็พอมาตกเย็นเนี่ยผมค่อยกินอาหารให้ครบตามที่ผมได้มีการคำนวณแล้วก็มีการกำหนดไว้ ถ้าเกิดว่าขาดอะไรผมก็จะกินตัวของอาหารเสริมเนี่ยเข้าไปทดแทนผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ zinc นะครับตัวของครีเอทีนตัวของเวย์โปรตีนพวกนี้ครับผมก็คือจะเป็นตัวช่วยเสริมนั่นแหละนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่ requirement หรือว่าสามารถที่จะได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอได้นะครับก็ผมถ้าถามว่าผมออกกำลังกายเยอะเท่ากับเมื่อก่อนไหมไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้ผมออกกำลังกายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก่อนอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์ <laughs> ต่างกันนิดเดียวนะครับผมคือพูดง่ายๆว่ายังคงฝึกเยอะอยู่ยังคงฝึกหนักอยู่และทุกครั้งที่ผมตบเท้าเข้ายิมผมเอาจริงทุกครั้ง ผมยกสุดทุกครั้งผม train to failure ทุกทุกครั้งครับผมนะครับและผมก็เป็นคนที่ไม่พกโทรศัพท์เข้าไปในยิมผมเป็นคนไม่เล่นโทรศัพท์ระหว่างที่เราผมเล่น weight ครับผมนะครับนี่คือเป็นหัวใจสำคัญเลยของการเล่น weight training มันทำให้การฝึกของเรามันมีคุณภาพนะครับแล้วก็ทำให้ทำให้ outcome เนี่ยหรือว่าผลลัพธ์ออกมาได้ชัดเจน แล้วก็แจ่มแจ้งอย่างที่เราต้องการนั่นเองครับผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการส่วนตัวของโค้ชปูนะครับที่ปรับองค์ประกอบร่างกายลงมาจากนักเพาะกายมาเป็นสายฟิตเนสที่แบบเป็นสายสมส่วนกับเขาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันส่วนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของรูปร่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังคงมีทรงเป็นนักเพาะกายอยู่นะครับบางทีคุยกับคนธรรมดาเนี่ยไม่เข้าใจ เนื่องจากว่าคนธรรมดาจะเข้าใจว่านักเพาะกายเนี่ยคืออยู่คนละโลกกับเขานะครับพอคุยอะไรไปเนี่ยนะครับก็ใช่สิก็โค้ชเป็นนักเพาะกายนี่ใช่สิโค้ชเป็นนักกีฬานี่ก็ใช่สิโค้ชมันมีกล้ามเยอะนี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงใกล้ๆเคียงกันเนี่ยนะครับคือคุณก็สามารถมีหุ่นเหมือนกับผมได้ เพียงแค่คุณเนี่ยกินให้เหมือนผม เพียงแค่คุณเนี่ยออกกำลังกายให้เหมือนผม พวกเราก็จะมีรูปร่างที่ใกล้เคียงกัน หรือแทบจะเหมือนเหมือนกันเลยนั่นเองครับผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการของโค้ชปูแน่นนะนะครับที่ใช้ในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมาเกี่ยวเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องเพาะกายแล้วด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมแค่กับว่าใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวโค้ชปูแน่นจะช่วยตอบให้แบบละเอียดละเอียดยับยับเหมือนเดิมเลยครับผมนะครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ